ໂອເຄ ສະບາຍດີ FC ທາງຊ່ອງບ່າວ รอน channel ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຕັກບາດໃສ່ບາດเนาะ ເພິ່ນມີພະສົງສາມະเณร ຫຼືວ່າຍາຄູຍາພໍ່ເพิ่นมาตักบาตรเคึ่อนที่ มื้อนี้เฮาก็กำลังมากะเกียมข้าวของที่เพิ่นมาถวายที่เรียบร้อยส่วนหนึ่งเนาะ ผักนางหางหญ้า อาหารแห้ง น้ำดื่ม พ่อออกแม่ออกกำลังรอทั้งเงินพระเพิ่นมาเนาะ เพิ่นยังไปหลายหมู่บ้านมื้อนี้ สองสามหมู่บ้าน ก็เลยต้องรอแหน่จักหน่อย พอดีพิงแดดอุ่นๆ โอเค เบรกไว้ อันนี้ข้าวของที่ญาติโยมเพิ่นมาถวายเป็นที่เรียบร้อย แต่รอทั้งพระทั้งพระสงฆ์สามเณรเพิ่นมา โอเค ตอนนี้กะบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง 7 โมงกว่าแล้ว มื้อนี้แดดออกแต่เช้า ปานว่าเนาะ เพิ่นอยากฟ้าวแหน่ ย่านบ่ทัน เพิ่นลงหลายบ้าน ยาพ่อกะ เขาเจ้าเริ่มมาแต่พุ้น กะซั่นก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะ เห็นเงาตัวเอง มาหาผู้สาว แม่นเบิด ใช่เลยผู้สาว สวัสดีน้องฟ้า สบายดี น้องจิ๋วบ้านนา สุปนี ศรีแก้ว นักร้องดัง ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ระดับแนวหน้าของกลุ่มคันธาจารย์ ทำบุญร่วมญาติตักบาตรร่วมขัน แต่วันนี้เรายังหาคู่ไม่เจอ ฮ่าฮ่าฮ่า เลือกเอาเนาะ เนื้อคู่อยู่ไสเนาะ จะมาตักบาตรร่วมขัน บ่ได้ทำบุญร่วมชาติ แล้วบ่ได้เป็นคู่คิงกันได๋ มา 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 โอ้ หลานไผเนาะนี่เนาะ ถูกหรือแพงต้องสีแดงไว้ก่อน โอ้ เพิ่นย่าง เพิ่นบ่อายไผเนาะ เพิ่นนี่เนาะ เก่งอีหลีเฮ้ย สบายดี สบายดี โอ้ บรรยากาศอันญาติโยมพ่อออกแม่ออก กำลังใจจดใจจ่อรอยาคูเพิ่นมาเนาะ รอพระเพิ่นมา เพิ่นไปบิณฑบาตหลายหมู่บ้านซั่นซะมื้อนี้ การตักบาตรนอกพื้นที่ นอกพื้นที่ สาวๆ กำลังโชว์สร้อยกันเนาะ อิจฉาเด้ มีแต่ผู้สร้อยเส้นใหญ่ๆ โอ้ ยิ้มใส่กล้องใช่ไหมนะ สร้อยใหญ่ โชว์สร้อย มาอีกแล้วบาดนี้ มาอีกรอบนึง มาทางหลังเด้อบาดนี้
เงินน่ะนี่ เอามาแม่ เงินน่ะแม่นี่
โอเค เรียบร้อยเนาะ ไปเลยนะ ไปพี่น้อง โอ้ย แดดแยงตา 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 พี่น้อง พี่น้อง
โอเคทุกคน ตอนนี้กะพระเพิ่นกำลังบิณฑบาตเนาะ ญาติโยมที่มารอกะใจจดใจจ่อ ตอนนี้ก็ได้ใส่บาตรตักบาตรเป็นที่เรียบร้อย มาได้ระยะหนึ่งแล้ว บาดนี้เฮาก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศตอนท้ายเด้อ จั่งใดก็ได้ ขอบคุณหลายสำหรับผู้เข้ามารับชมเนาะ โอเค